โอ้โห เช้านี้มีเรื่องให้ปวดใจอีกแล้ว โอ้โหต้นไม้ต้นรักต้นไม้สุดรักของผม โอ้ ว่านกวักพระเจ้าหลวงสุดหวงแหน ฝีมือของไอ้ดื้อ สองตัว อุตส่าห์ประคบประหงมดูแลอย่างดี มันต้องมาพังเพราะไอ้ดื้อสองตัวไอ้ไข่ต้มกับไอ้ไข่ตุ๋น เดี๋ยวเราไปปลูกใหม่ ช่างเถอะเดี๋ยวดูแลใหม่ ก็ไหนๆก็ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็ถือโอกาส เปลี่ยนดินไปเลยนะครับผม โอ้เสียดายมากครับผม ใบใหญ่ใบสวยซะด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเด็ดทิ้งเลยเดี๋ยวรอชุดใบใหม่ของเขาทิ้งชุดใบใหม่ของเขาออกมานะครับ ใบเดิมเราจะไม่เด็ดนะครับเราก็คาไว้แบบนี้แหละ อันนี้ใบนี้เขาไม่สวยเพราะว่าเขาโดนแดดนะครับสี หรือว่าใบเขาก็เลยต้องมีแห้งมีสีเหลืองแบบนี้ครับเพราะว่าเขาโดนแสงแดดนะครับตอนนี้ ว่านกวักพระเจ้าหลวงมันจะเป็น เขาจะเป็น พืชที่ชอบร่มรำไรนะครับผมเขาจะไม่ชอบแดดจัดเพราะถ้าเจอแดดจัดเนี่ยขอบใบเขาจะไหม้นะครับ เดี๋ยวเรา ผสมดินใหม่นะครับผม ก็ใช้ดินเดิมลงไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดินใหม่นะครับผมที่เราขุดมานะครับ ก็ขยำขยำหน่อย เท่าที่สังเกตก็คือ ว่านกวักพระเจ้าหลวงเนี่ยเขาจะไม่ชอบแบบ ดินที่ร่วนจนเกินไปนะครับเขาจะชอบแบบที่มันมีส่วนผสมของ ดินเหนียวบ้างนะครับ พอเวลารากเขาขยายหรือว่ารากเขาหาอาหารเนี่ยการยึดเกาะรากของเขาเนี่ย ดินเหนียวเนี่ยจะช่วยได้ดีกว่านะครับผมช่วยในการยึดเกาะแล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตของ ว่านกวักพระเจ้าหลวงเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะเติมดิน เหนียวดินใหม่เนี่ยเข้าไปเยอะๆหน่อย ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันละเอียดมากนะครับผมให้มันเป็นก้อนๆบ้างก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สำหรับการปลูกก็ปลูกแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับเพียงแต่ เราจัดรากให้เขาหน่อยนึงนะครับ ถ้ารากเขาเยอะเนี่ยเราก็กางๆให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกผมส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีแบบนี้ครับ ก็คือจับต้นมาตั้งแบบนี้แล้วก็ ใช้ดินมากลบนะครับ หลายท่านก็อาจจะรดน้ำก่อนให้ดินเปียกชุ่มนะครับ แล้วก็ค่อยๆปลูกแต่ถ้าปลูกวิธีแบบที่ผมทำเนี่ย เราจะได้จัดรากเขาได้นะครับผมจัดรากเขาให้ไปในทิศทางที่ ต้องการนะครับผม แล้วก็ต้นเขาก็จะอยู่ตรงกลาง และเวลาเราเติมดินเนี่ยดินเขาก็จะ ทับในราก ไปในทิศทางที่เราจัดไว้นะครับผม ทำให้เวลาเรารดน้ำ แล้วรากเขาเดินก็จะ ช่วยในการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถาง กระถางต่อไป
ต้นไม้ทุกต้นก็เหมือนคนนะครับต้องการการดูแลใส่ใจนะครับผมเพราะฉะนั้นเราชอบต้นไม้เราปลูกต้นไม้เราต้องให้ความรักความใส่ใจเขาด้วยนะครับ สำหรับดินปลูกก็มีหลายสูตรนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะใช้สูตรไหนมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราจะปลูกด้วยนะครับผมว่าเป็นไม้ประเภทไหนบ้าง ถ้าสูตรดินปลูก ต้นว่านกวักพระเจ้าหลวงนี่ก็เป็นว่านมงคลนะครับผมเป็นไม้มงคลก็ค่อนข้างจะหายากนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าข้อแตกต่างระหว่างว่านกวักพระเจ้าหลวงแล้วก็ว่านกวักนางพญาใหญ่แล้วว่านมหาโชคนะครับผมอันนี้ก็เข้าไปดูได้ในช่องนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยนะครับยกไปรดน้ำให้ความชุ่มฉ่ำฟื้นคืนชีพเข้ามาใหม่นะครับ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนดินเติมดินเพิ่มดินนะครับ ให้กับต้นว่านกวักพุทธเจ้าหลวงนะครับผม สองกระถางนี้คือประสบภัยนะครับผมกระถางที่ประสบภัยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังปลอดภัยดีเพียงแต่ เราต้องเพิ่ม ในเรื่องของสารอาหารเข้าไปนะครับผมอาจจะเป็นปุ๋ยที่ตัวหน้าสูง ตัวกลางแล้วก็ตัวหลังต่ำๆนะครับผม เพื่อที่ให้เขาเจริญเติบโต ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะ